สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้เราเข้ามาสวนยางพาราครับ เนี่ยครับ มีทั้งต้นยางพารากับดอกไม้ วันนี้ดอกไม้เริ่มจะม้วยแล้วคุณผู้ชม ผมเข้ามาช้าครับ นี่ครับบรรยากาศดอกทองอุไรที่เราปลูกไว้ครับ นี่ครับ ผมเข้ามาช้าไปเพราะว่าเวลาผมมีน้อยมากครับ อาทิตย์นี้ครับ เดือนนี้ครับ วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาดูที่เราใส่กันปลวกครับ เนี่ยผมเอาเกลือใส่ครับ เกือบลืมแล้วคุณผู้ชมนะครับ ว่ามารีวิวคุณผู้ชมได้รับชมนะครับ เราไปดูกันครับว่าเราใส่กันอย่างไรนะครับ เอาละครับคุณผู้ชม เรามาต่อคลิปกันเลยครับ เนี่ยเราก็ใส่กันแบบนี้ท่านผู้ชมเนี่ยครับ โยนไปแบบนี้ครับ เพราะว่าช่วงนี้ผมหาน้ำมันไม่ได้ครับ น้ำมันเครื่องเก่าไม่ได้ ก็ต้องทำกันแบบนี้นะครับคุณผู้ชม ก็ถือว่าสุดยอดแล้วครับ วันนี้ครับ คลิปนี้ก็ลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับ